เอาสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ FC เพื่อนสุขุทุกคนครับ ห่วยแม่นบ่หัวหน้า สวัสดีนี้คือเหียนแท้ เอา โอ้ย โอ้ยโซคือเหียนแท้ล่ะหัวหน้ามันสิเข้างามมันพอดีเลยนี่ ยินดีต้อนรับพี่น้องไปสู่ทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวบนรถไถซิ่งนี่ครับโอ้ยลืมสวัสดีพี่น้องไปเลย ข้าเบิ่งเอา โอ้ย มันแม่นบ่ล่ะหัวหน้ามันเหียนแท้โซ เอาเปลี่ยนทางครับ โอ้ขาดย่อยลงงาหนึ่งโอ้ โอ้ เอา โอ้ยเบิ่งโซก็ปลายใหม่ล่ะ เขาล่อพอดี โอ้งัดพัน โอ้ยหมดติ่งซ้ำเลยตัวนี้ เอานี่แหละ โอ้ยปลายมันกับรถพอดีกันเอารถ <laughs> นั่นละ เพิ่มความยาวจักหน่อย รถเฮามันแห้งอยู่แล้ว เออบางหันมันคือยังพอดีปลายมันนะ เอาลองใหม่ครับพี่น้อง เอาทางใดละบาด โอ้เสียวเบียงออกมาทั้งพี่ เอา โอ้ มัดใส่กระถ่ายเลยครับวันนี้ ดึงลักษณะนี้ครับมันยังบ่ฟงไว้หาเจ้าของนะ มันก็สิเบียงลงมานี่ละ
มันสิถ้าคัดไก่ดูพี่
<laughs> เอา เออว่างหางสุดๆปลายบาน บวกคนขับอีกผู้ละ30แรง160แรงครับ2คัน เอา โอ้ บ่เข้าจังหวะเดียวกัน ผู้หนึ่งสามสาผู้หนึ่งล่ำสิ่งครับ คนละจังหวะ โอ้ <laughs> เอากระถ่ายยกไปเลยเอา โอ้โอ้ยโอ้ เมียนบ่ล่ะพ่อนาเดี๋ยวนี้ เปลี่ยนทางดึงครับดึงไปทางมันกกใหม่มันเอ็นพุ่นละอันนี้มันฝืนธรรมศาสตร์นะ เออจังสี่ชีวิตหลังคาเนี่ยเบิ่งหันนั่น เอ้าส่งจังสี่นี่แหม่จังสิเป็นตะลง คือจังมันเอ็นอะไรครับทางนี้ กกใหม่มันเอ็นมาทางนี้ครับ มาหันไปฝืนธรรมศาสตร์โพด อย่าว่าเขาไปก่อในคือเก่าดิ อุ้ยมันเหียนแต่ดิหัวหน้า ไปสิได้ซอสเด็ดย้อนเจ้าดินี่ เห็นว่ากกไม้ล้มลงก็ได้ โอ้สูสีเลยครับเด้อน่าสิฟาดหางพอดีแหล้วคันล้มลง หยังอะยำแง่สมัย ลูกกบ ยำเห็น โอ้หนักหลายเลย คืออยู่นี่ ไม่ยังล่ะ โอ้ เอาไปปนเอาไปปน ได้แน่เมื่อตอนเมียเสยไปเอา โอ้จับกบมือหนึ่งตำมือหนึ่งเอา ไป โอ้ โอ้ เอาคนละจังหวะกันล่ะครับ เฮ้ยมันจองรถขึ้นแล้วเด้เย็น เอา โอ้โห โอ้ดอกยางมันสูงครับดันลอบมันขวด โอ้พ่อบ้านสายหากินดีเว้ยเพิ่น <laughs> เมื่อยังกำเอวกบอยู่พี่น้อง เอ้า โอ้ ธรรมดาที่ไหนเรา แล้วเลยพี่น้อง เดี๋ยวเทิร์นขึ้นอีกจักหน่อยครับ เอาไปพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง ลงบ่ลง คลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ซะก่อนนะครับ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดหมากกะโหลง เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับ คลิปนี้ไปกันแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ